สวัสดีค่ะ วันนี้เอายืดโคนดัดปลายเน้นลอนผมสั้นมาให้ชมนะคะ ลูกค้าดัดกับทางร้านรอบที่สองนะคะ ดูลอนเดิมสิคะยังสวยอยู่เลยค่ะ แต่ปัญหาคือมันยาวแล้วค่ะ ลูกค้าอยากตัดค่ะ ลูกค้า request มาเองนะคะ ว่ารอบนี้ขอลอนสูงๆ เด้งๆ แน่น ๆ ค่ะ จัดไปเลยสิคะ หลังแกะแกนก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ลูกค้าเป็นคนผมหนานะคะ ดูจากชั้นแกนก็จะรู้ว่าหลายชั้นมากนะคะ ที่เราม้วน อันนี้คือตอนลงน้ำยาโกกนะคะ ถ้าตอนลงน้ำยาโกกแล้วเห็นลอนชัดแบบนี้แสดงว่าลอนลูกค้าเด้งมากนะคะ หลังเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะคะ เราก็จะพาลูกค้าไปสระผมพร้อมบำรุงนะคะ นี่เลยค่ะลอนหลังสระทันทีนะคะ เป็นไงบ้างคะลอนเด้งไหมคะ ลูกค้าท่านไหนที่ดัดผมเป็นประจำจะรู้เลยนะคะ ว่าลอนตอนเปียกถ้าเห็นชัดว่าเด้งขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงว่าลอนจะไม่อยู่ไม่เด้งไม่ทนนะคะ รับรองว่าเด้งมากค่ะ เป็นอีกหนึ่งทรงที่แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเซ็ตผมหรือดูแลผมนะคะ ทรงนี้แค่กำกำนะคะ ขยำขยำก็สวยเข้าทรงลอนเด้งแน่นอนค่ะ แต่สำหรับท่านไหนที่อยากเป่า ก็ต้องใช้มือหมุนประคองลอนนะคะ เพราะไม่งั้นจะฟุ้งฟูเกินไปค่ะ ทรงนี้จึงเหมาะมากค่ะกับการปล่อยแห้งเอง เพราะแค่ขยำลอนก็สวยค่ะ หลังเป่าแห้งทันทีนะคะ เป็นไงกันบ้างคะลอนคือเด้งสุดๆค่ะ บอกเลยค่ะลอนสูงตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ ดูความสปริงของลอนสิคะสำหรับลูกค้าท่านไหนผมบางผมน้อย ทรงนี้นัดก็แนะนำนะคะ ใครที่ชอบลอนแน่นๆลอนเยอะๆจัดเลยค่ะ หรืออยากได้แบบไหนสามารถจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์ทักสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ ผมสวยซาลอนนนทบุรียินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ